สวัสดีค่ะ ก็วันนี้มาพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่อง Plaiijah ค่ะ ก็วันนี้เรามีเอ่อแขกรับเชิญพิเศษนะคะ ที่จะมาเอ่อแบ่งปันเรื่องราวเกี่ยวกับการเรียนเนาะซึ่งเพื่อนคนนี้เนี่ยอยู่มหาลัยเดียวกันคณะเดียวกัน แล้วก็เอกเดียวกันด้วยค่ะ จะเป็นใครไม่ได้นั่นก็คือเพื่อนวิวนั่นเองค่ะ
อืม ค่ะเย
ตัว้
สวัสดีค่ะก็ชื่อดิวนะคะมาจากช่องมึง insert เป็นไหม ช่องนี้นะคะตรงนี้นะคะเสี่ยวซิ่วเฉวยฉีนะคะ
ใช่ ใช่เมื่อกี้ก็เพิ่งแวะเวียนไปช่องเพื่อนวิวเมื่อกี้นะคะ
อืม
ก็ไปดูได้เนาะ ค่ะเราก็ชวนเพื่อนวิวเนี่ยมาทำ คิว แอนด์ เอ เกี่ยวกับวิทยาลัยนานาชาติปรีดีพนมยงค์หรือเรียกสั้นๆว่า
อีบิกค่ะเออแล้วก็เป็นนักศึกษาปีสามกันแล้วเนาะ
พี บี ไอก็
ค่อนข้างมีความรู้
เอกจีนศึกษาด้วย ก็เห็นทุกๆคนเนี่ยหลายคนสงสัยว่า PBIC เนี่ยเรียนเกี่ยวกับอะไรสรุปคณะมันคือคณะอะไรอะไรอย่างนี้วันนี้เราก็รวบรวมคำถามมาตอบกับทุกๆคนแล้วค่ะ
อืม อ่าทุกคนที่กี่คนคะ
ใช่ สิบคนถ้วนค่ะ ปลายห้าคนแล้วใช่
กูก็คือปั่นวิวไปแล้วนะคะสิบวิว
แล้วก็เพื่อน
อ๋อจริงๆอ่ะ แรกๆอ่ะไม่กดดันเพราะว่าตอนปีหนึ่งอ่ะวิชาอะไรแบบมันยังง่ายอยู่อะไรเงี้ยเออคือมันยังแบบไม่ได้ลงลึกเนื้อหามากขนาดนั้นวิชาจะยังไม่ยากภาษาจีนก็คือแบบด้วยความที่เราสอบผ่าน เอช เอส เค ห้ามาแล้วเนาะตอนเรียนแบบปีแรกมันก็เลยรู้สึกว่าแบบเออชิลมากภาษาจีนนี่แบบเออไม่ต้องอ่านเลยอะไรเงี้ยแต่วิชาพวกที่สอนเป็นภาษาอังกฤษอ่ะเออก็ยังจะต้องมาทบทวนอยู่เพราะว่ามันเป็นเนื้อหาที่มันนอกเหนือจากความรู้ของเราเนาะแต่ว่าปีหนึ่งอ่ะก็คือยังไม่ค่อยกดดันเท่าไหร่เพราะว่ามันยังเป็นวิชามออยู่เนาะ พอปีสองเนี่ยมันก็เริ่มเป็นวิชาคณะและวิชาคณะก็จะ ไม่ได้กดดันแต่มันแอบรู้สึกแบบเบื่อแบบไม่อยากเรียนอะเออพอปีสามก็จะเริ่มเข้ามาเป็นวิชาเอกเยอะหน่อยพอวิชาเอกเนี่ยมันจะเริ่มยากและอย่าง
ใช่
คือประมาณปีสามเนี่ยเราจะเลือกวิชาเลือกได้แล้วเลือกเสรีกับวิชาเลือกเนาะ มันก็จะเริ่มยากแหละเพราะว่าของเราอ่ะเราจะไปเลือกนอกคณะซึ่งนอกคณะเนี่ยมันก็จะยากและอ่านหนังสือให้มากกว่าเดิมเนาะ เออจริงๆมันก็กดเราคิดว่าเราเริ่มมากดดันประมาณปีสองปีสามมากกว่าเพราะว่าวิชามันเริ่มยาก อืม
ใช่ปีสามก็สามารถเลือกวิชาวิชาเลือก เหรอ
อืมมันเป็นแบบ free elective เนาะวิชา free elective ซึ่งเราสามารถไปเรียนต่างคณะได้แต่จริงๆอ่ะเหมือนตอนปีเราอ่ะคือเขาเป็นเขาเริ่มเปิดให้เราเก็บเป็นวิชาโทได้นะแบบ minor ว่าแบบเราแบบเป็น Chinese Studies major เนาะแล้วก็ไปเลือกเอาคณะอื่นเก็บเป็น minor เอาแต่ว่าเหมือนว่าปีเราอ่ะ มันยังไม่เสร็จมั้งเขายังทำได้แบบไม่โอเคพออ่ะปีเราก็เลยแบบยังเก็บวิชา minor ไม่ได้ซึ่งเรารู้สึกแบบเสียใจนะเพราะว่า
ตรง
มันมันดูเป็นแบบในใบ certificate ตอนที่เราจบมาว่าแบบเออเรา major Chinese นะแล้วเรามี minor ตอนแรกเราอยากลง บี อี เนาะเศรษฐศาสตร์แบบเราได้ บี อี เป็น minor อย่างเงี้ยมันดูแบบดูเท่อะไรเงี้ยแต่เออเพราะว่ามันยังไม่เสร็จเนาะเราก็เลยแบบยังไม่ได้
ต้อง
minor แต่คิดว่าปีหกสามหกสี่หรือว่าหกห้าต่อไปเนี่ยคิดว่าน่าจะสามารถเก็บ minor ได้แล้วนะก็ลองไปคิดๆกันดูว่าอยากได้ minor อะไรนะคะ
เพราะว่าเพราะว่ามันไม่ใช่วิชาที่เราแบบคุ้นเคยส่วนมากก็จะเรียนแบบเน้นจีนใช่ไหมพออันเนี้ยเลือก
อืม
อี ไอ อาร์ มันก็จะเป็นทางแบบรอบโลกมากยิ่งขึ้นไม่ใช่แค่จีนอะไรเงี้ยก็ทำให้เราแบบไม่ค่อยมีความรู้เกี่ยวกับตรงนั้นเยอะก็ต้องทำให้ทำให้เราเนี่ยต้องกลับไปอ่านประเทศอื่นๆเยอะกว่านี้ใช่
เออของเราวิชาเลือกอ่ะเราเลือกสองตัว เป็นวิชาเลือกของคณะ ไอ แอค เป็นอาเซียนจีนศึกษาเนาะแล้วก็อีกคณะหนึ่งเราเลือกเป็นของ เอส พี ดี คือสังก็เรียนเกี่ยวกับแบบพวก เอ่อ issues ในสังคมทั่วไปแบบตอนนั้นที่ตอนนี้ที่มันมีข่าวตาลีบันเนาะเขาก็ยกเอามาเป็น case study หรือว่าอะไรเกี่ยวกับพวกสิ่งแวดล้อมหรือเกี่ยวกับสิ่งที่มันเป็นปัญหาในโลกของเราอยู่ตอนนี้เออก็หยิบยกเอามาพูดแล้วก็จะมีแบบให้ดีเบตกันในห้องอะไรเงี้ย เออก็ถือว่า ภาษาอังกฤษเราก็ต้องมีระดับหนึ่งเนาะ
มันไม่ได้เน้นจีนใช่ไหมคณะอื่น
เออใช่หรือหรือว่าด้วย บางตัวที่มันเป็นจีนศึกษาเองอ่ะมันก็ใช่ว่าเราจะเรียนเป็นภาษาจีนอย่างเช่นแบบ Chinese politics เนาะก็ไม่ได้สอนเป็นภาษาจีนเขาก็ใช้ภาษาอังกฤษสอนหรือว่าปีที่แล้วเราเรียน Chinese อะไรวะ Chinese Chinese อะไรปีที่แล้วอะ
Chinese History
เอออย่างปีที่แล้วอ่ะมี Chinese History ประวัติศาสตร์จีนเนาะเราก็เรียนเป็นภาษาอังกฤษเหมือนกันแต่เขาก็อาจจะมีแทรกตอนในท้ายสอนเป็นภาษาจีนบ้างแต่ว่าหลักๆนะเราว่าหลักๆในคณะนี้เนี่ยภาษาอังกฤษอ่ะเป็นหลัก ภาษาอังกฤษเป็นหลักใช่
ใช่
จริงๆอ่ะปีแรกอ่ะปีแรกอาจจะหนักที่เป็นงานกลุ่มเหมือนแบบว่าปีแรกเขาอาจจะอยากให้เราอ่ะรู้จักเพื่อนเพื่อนมากขึ้นซึ่งปีแรกอ่ะเรามันเป็นวิชา ที ยู เนาะซึ่งเป็นวิชามหาลัยซึ่งเราก็จะต้องได้เจอกับคณะอื่นๆอย่างเงี้ยเราก็จะอาจจะต้องทำงานกลุ่มร่วมกันแล้วก็จะแบบมี connection มีเพื่อนเพิ่มมากขึ้นอะไรเงี้ยปีหนึ่งก็จะเน้นหนักไปที่แบบการ present แล้วก็งานกลุ่มมากกว่าพอปีสามอะปีสามดูจะเป็นแบบทำอะไรเดี่ยวๆแล้วอะแบบ present ก็ present เดี่ยวงานก็แบบงานเดี่ยวทำอะไรคนเดียวเออแบบ
วิโด
individual task ไปแล้วนะคะ มันมันอาจจะหนักที่ ตรงงานเดี่ยวเนี่ยแหละแต่ว่าถ้าใครชอบงานเดี่ยวก็อาจจะคิดว่าโอเคกว่าซึ่งบางทีอะการทำงานเป็นกลุ่มมันก็อาจจะไม่ใช่ว่าจะดีอ่ะเพราะว่ามันก็อาจจะมีเพื่อนที่แบบ คุยกันไม่ค่อยลงตัวอะไรเงี้ยมันอาจจะทำให้งานเดินไปได้ช้าบางคนอาจจะคิดว่าเออทำงานเดี่ยวมันสามารถทำให้งานเราไปได้เร็วกว่าอะไรก็แล้วแต่คนชอบบางคนก็อาจจะชอบงานกลุ่มมากกว่าอะไรเงี้ย อืมแต่ว่ามันก็ไม่ได้ไม่ได้หนักขนาดนั้นเพราะว่าเราก็เรียนแค่เทอมละห้าหกตัวเนาะบางคนอาจจะลงเจ็ดก็ได้ เออแต่มันก็ไม่ได้หนักขนาดนั้น
ใช่ค่ะก็อย่างที่บอกว่ามันก็ไม่ได้เรียนหนักขนาดนั้นน่ะแบบเวลาอาจารย์พูดใช่ไหมก็พูดไปไม่ได้แบบว่า ถามเราทุกวิชาอะไรเงี้ยเนาะแต่ส่วนมากถามว่าหนักมัน
เออ
งานหนักมากกว่าแบบคืออาจารย์จะชอบสั่งให้เขียน essay อะไรเงี้ยใช่ไหม
อืม
หรือไม่ก็ทำ report อะไรเงี้ยส่วนมากเราจะหนักตรงนั้นมากกว่าหนักหนักเรื่องงานอะไรเงี้ยก็จะเครียดช่วงนั้น
ใช่ และอย่าง เออตอนสอบอย่างเงี้ยเราก็มันก็ไม่ใช่ multiple choice เนาะคือเราจะต้องเขียนเป็น essay อะ แล้วมันก็แล้วแต่ว่าเขาจะกำหนดมาให้เราเนาะว่าให้เราเขียนกี่เขียนกี่ word อะไรเงี้ย เออเพราะฉะนั้นมันไม่สามารถ่ลอกเพื่อนได้เนาะเพราะมันมันไม่ใช่
ใช
choice เราต้องคิดเองเราต้องใส่ opinion ใส่ไอเดียของเราลงไป
มันคือความคิดใครความคิดมัน
เออใช่
ใช่แล้วแบบต้องต้องให้มันเชื่อมกับสิ่งที่เราเรียนไปไม่ใช่แบบเขียนอะไรก็ได้อะเออต้องเขียนให้กับให้ให้เชื่อมอ่ะ
เออ ใช่
ก็เหมือนเอาแบบว่าข่าวยกข่าวมาแล้วก็แบบเขียนให้เชื่อมกับสิ่งที่เรียนมาอะไรเงี้ย
ใช่ถึงแม้ว่าว่าบางวิชามันจะเป็น
เนาะ ก็ต้อง
Open Book เนาะคือเราก็แบบ search อินเทอร์เน็ตได้อะไรเงี้ยแต่มันก็ใช่ว่าสิ่งที่เราหามันจากในอินเทอร์เน็ตอะมันจะถูกเราก็ต้องทำให้มันแบบสอดคล้องกับที่เขาสอนเนาะถึงแม้ว่าถ้าสมมติว่ามันอยู่ในหัวข้อที่เขาสอนอะแต่ไอเนื้อหาตรงนั้นอะเขาไม่ได้พูดแต่เราไปหยิบมันมาใส่เขาก็รู้ถูกว่าว่าเราแบบเอามาจากอินเทอร์เน็ตอะไรเงี้ยเออแล้วก็อาจจะถูกหักคะแนนไปได้ สิ่งที่ดีที่สุดก็คือเราก็ต้องตั้งใจฟังในคาบด้วยนะคะ
เรียนออนไลน์มันก็ดีอย่างหนึ่งแบบว่า เรียนย้อนได้อะไรอย่างงี้ก็
เออเออใช่เขาเป็นออนไลน์เนี่ยทุกคนอะทุก professor เขาก็จะแบบ record คลิปให้ทำให้เราแบบมาดูย้อนหลังได้ก่อนสอบอะไรเงี้ย
วิดีโอ ไม่ต้องกังวลว่าไม่ตั้งใจเรียนในคาบจะรู้เรื่องไหมมีเรียนย้อน
อืมซึ่งก็มีนักเรียนที่ขี้เกียจนะคะแบบเรานะคะที่แบบไม่เรียนในคาบมานั่งดูย้อนวิดีโอแต่มันก็จะหนักถูกป่ะเพราะว่าแบบเออวิชาหนึ่งอะเขาเรียนกันตั้งกี่ week มีตั้งกี่คลิป
ใช่มันจะเสียเวลาชีวิตหนักมาก
เออคลิปหนึ่งมีตั้งสามชั่วโมงถูกป่ะแล้วคือใกล้เวลาจะสอบแล้วต้องมานั่งย้อนคลิปตั้งหลายคลิปหลายชั่วโมงอย่างเงี้ยเออ
ใช่แล้วคลิปหนึ่งไม่ได้ดูแค่สามชั่วโมงนะดูทั้งวันคือคลิปหนึ่ง
เออใช่เพราะว่าแบบคือถ้าเราไม่เข้าใจเราก็ต้องกดย้อนกลับไปเนาะฟังให้จนกว่าเราจะเข้าใจเลย
ย้อน วันไหน
จริงๆไม่ต้องถึงกับเก่งขนาดนั้นก็ได้แต่ว่าขอแค่โอเคอะพอโอเคอะเออ
อืมพอสื่อสารได้
ใช่เพราะว่าบางทีอะ แล้วแต่วิชาด้วยนะบางวิชาเขาก็เขาก็ require เราแค่ว่าขอแค่เราอะเขียน essay ได้ เขียนให้มันรู้เรื่องอะ grammar ไม่จำเป็นจะต้องเป๊ะก็ได้แต่ว่าบางวิชาเนี่ยเขาก็ซีเรียสกับ grammar เนาะ เออ ให้แบบว่าเราต้องเขียนให้ถูกนะ grammar ต้องเป๊ะด้วยอะไรเงี้ยบางบางวิชานะแต่ว่าก็เป็นส่วนน้อยนะไม่กี่วิชาที่จะเคร่งเครียดกับ grammar ส่วนมากก็ไม่ค่อยก็แค่แบบให้เราแบบพอเขียนได้เล่าเรื่องได้อะไรเงี้ยเออแล้วก็สิ่งที่สำคัญก็คือพวก
อืม
vocab ได้แหละเพราะว่า ถ้าเราไม่รู้คำศัพท์อะเราก็เขียนไม่ได้เนาะเพราะว่าคำศัพท์บางทีมันก็แบบ specific เนาะอย่างเช่นแบบใน Chinese politics อย่างเงี้ยมันก็มีแบบคำศัพท์ที่เป็นคำศัพท์กับการเมืองเนาะ อืม
แล้วก็แบบรู้สึกว่าพอเข้ามาอย่างเงี้ยเราได้ใช้ภาษาอังกฤษทุกวันมันก็จะทำให้เราแบบซึมซับกับภาษาอังกฤษอย่างเงี้ยจะทำให้เรารู้สึกแบบชินเองแบบอยู่ดีก็ฟังออกเฉยอะไรอย่างงี้ไปในตัวเลย
อืม
แล้วก็พวกคำศัพท์เนี่ยก็ไม่ต้องกังวลเพราะว่า เวลาเราเรียนอะเราเราก็เจอคำศัพท์ที่แบบใหม่จะมีแบบคำศัพท์เฉพาะทางของมันอะ get ป่ะอย่าง politics ก็ว่าไปแล้วก็มีอะไรอีกนะวิชา business อย่างเงี้ยก็มีคำศัพท์เฉพาะทางของมันอีกมันก็เลยทำให้เราแบบต้องจำอย่างเงี้ยก็ไม่ต้องซีเรียสมากเพราะว่า
อืม
เออเราก็ไม่ได้กันหมดอะ
คุณไม่ได้คุณก็มีเพื่อนที่ไม่ได้เหมือนคุณค่ะคุณตกก็มีเพื่อนที่ตกเหมือนคุณค่ะคุณไม่ต้องไปซีเรียส ที่เจอมาก็มีจีนปะมีจีนไทยฟิลิปปินส์
หลักๆเลย
แล้วก็ฝรั่งอะแต่เราไม่รู้ว่าเขามาจากชาติอะไรอะฝรั่งอาจจะมาจากแบบทวีปอเมริกาหรืออาจจะมาจากทวีป เอ่อยุโรปก็ได้
ก็ปะปาย แล้วแต่อาจารย์เพราะว่าอาจารย์ก็เปลี่ยนทุกปีอะเนาะเราก็ไม่รู้ว่า
เออ
รุ่นน้องจะได้เรียนกับอาจารย์คนเดิมไหมอะไรอย่างนี้
อืม ใช่แต่มันก็จะมีบางวิชาที่มันมีหลาย
แต่ก็เรียนกับคนต่าง
sec เนาะวิชาที่มันมีหลาย sec เราก็สามารถเลือกอาจารย์ได้ว่าเราจะเรียนกับคนไหนแล้วก็อาจจะไปปรึกษารุ่นพี่ก่อนก็ได้ว่าเออมันมีสอง sec อะลงกับอาจารย์คนไหนดี
ไหมคะ
เออจริงๆอะเราก็ไม่เคยไปเรียนวิชาคณะอื่นเนาะเราก็ไม่รู้ว่าพอมันเปรียบเทียบกันแล้วอะอันไหนมันจะดีกว่ากันแต่ว่าถ้าตอนเนี้ยเราก็ไม่ไม่ได้ถึงขั้นแบบไม่โอเคกับคณะแล้วก็ไม่ได้ถึงขั้นแบบ happy กับมันมันก็ยังรู้แบบรู้สึกเหมือนแบบมันเป็นตรงกลางอะเป็นกลางอะคือไม่ได้ happy แล้วก็ไม่ได้
เรียนได้
sad กับที่เนี้ย ก็คือโอเคอะมันก็โอเคอยู่มันเหมือนแบบแต่ว่าเรารู้สึกนะว่า skill ภาษาอังกฤษของเราอะเออพัฒนาขึ้นมาก ใช่เพราะว่าเราต้องเขียนบ่อยแล้วต้องพูดแบบ present งานอะไรเงี้ยซึ่งมันต้องเรียนเป็นภาษาอังกฤษอะมันก็ทำให้เราพัฒนาแต่จริงๆก็ยอมรับเลยว่าเออ skill ภาษาทั้งภาษาจีนภาษาอังกฤษอะมันพัฒนาขึ้นจริงๆ กับการเรียนที่เนี่ย อืม
ใช่ ของนี้ก็อาจจะกลับมาเรียน PBIC อีกรอบก็ได้ถ้าย้อนเวลากลับเพราะว่าแบบเราก็ทุ่มเทกับมันตั้งเยอะอะที่จะเข้ามา PBIC ใช่ไหมเออ
อืม
แล้วพอเข้ามาเรียนมันก็รู้สึกตอบโจทย์ตอบโจทย์กับความต้องการของเราเนาะที่แบบว่าเรียนอินเตอร์ด้วยแล้วก็เน้นภาษาจีนด้วยอะไรเงี้ยซึ่ง มันก็มีไม่มากในมหาลัยในไทยอะที่ที่จะเรียนอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็พอพอเรียนขึ้นพอเรียนเข้ามาปีสามแล้วเนี่ยแบบมาสามปีก็รู้สึกว่าภาษาอังกฤษก็พัฒนาเหมือนกัน
ใช่ ของเราอะเราเราไปรถเมล์เอาบอกก่อนว่าบ้านเราอะอยู่กรุงเทพอยู่ประมาณแบบเกือบจะบางแคแล้วอะสายสองอะไรเงี้ยแล้วคือซอยบ้านเราอะมันมีรถเมล์หนึ่งสองสามผ่านแล้วก็นั่งหนึ่งสองสามแล้วก็ไปลงลงถนนพระอาทิตย์ก็คือหลังมอเลยก็คือลงเสร็จแล้วก็เดินไปเลยแต่ว่า
ตามอาจารย์
บอกไว้ก่อนว่าตอนปีหนึ่งอะคือหลายวิชา เสียงมอเตอร์ไซค์เข้าปะ
เรียน เข้า <laughs> ไม่เป็นไร
<laughs> ไม่เป็นไรตัดใช่ป่ะเอออย่างอย่างตอนปีหนึ่งอ่ะมันมีหลายวิชาที่ว่ามันเริ่มเรียนตอนแปดโมงแล้วคือพอเราอ่ะจะต้องนั่งรถเมล์ไปใช่ปะเราก็ต้องแบบเผื่อเวลาเพราะเราก็ไม่รู้ใช่ไหมรถเมล์เมืองไทยมันจะมากี่โมง
ค่ะ
<laughs> เออแล้วมันก็ใช้เวลานานแล้วก็แบบออกมายืนรอรถเมล์อ่ะ
ใช่ แล้วแบบรถติดอีก
เออใช่ออกมายืนรอรถเมล์ที่หน้าปากซอยตั้งแต่หกโมงคือก็แบบตื่นแบบตีห้าตีห้าครึ่งอะไรเงี้ย ออกมายืนรอรถเมล์ตั้งแต่หกโมงแล้วเราก็ไปถึงมอแปดโมงอ่ะซึ่งบางวันอ่ะสายไปแบบแปดโมงสิบห้าแปดโมงยี่สิบก็มีอ่ะทั้งที่แบบเออมันอยู่กรุงเทพเหมือนกันอ่ะแต่มันเป็นเพราะว่าคือเรานั่งรถเมล์อ่ะมันก็ช้าแล้วก็ ในความที่มันเป็นตอนเช้านะคนก็ไปทำงานเด็กก็ไปโรงเรียนแล้วก็ไปมหาลัยอย่างเงี้ยคือรถมันจะเยอะมากๆแล้วก็ด้วยความที่มันเป็นตรงนั้นด้วยอะแถวปิ่นเกล้าเพราะว่าบ้านเราอะถ้าไปมันต้องผ่านปิ่นเกล้าคือปิ่นเกล้าเป็นอะไรที่แบบ รถติดหนักมากเออแต่พอมาประมาณปีสองอ่ะมันเริ่มเรียนเก้าโมงก็ยังก็ยังโอเคหน่อยแต่ว่าก็รถติดเหมือนเดิมเหมือนกันสองชั่วโมงเหมือนกันถ้าเป็นช่วงแบบ rush hour แบบช่วงเช้ากับช่วงเย็นอะไรเงี้ยห้าโมงอ่ะหกโมงโอ้โหติดหนักมากถ้าฝนตกก็คือแบบ นั่นเลยจ้ะสองสามชั่วโมงกว่าจะถึงบ้านหลับไปเลยจ้าในรถเมล์
แต่
เออแต่ถ้าสมมติว่า
แต่ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้สัมผัส ฟิลนั้น
เออใช่ว่าโควิดเนาะแต่ถ้าเป็นแบบช่วง เที่ยงอะไรเงี้ยสิบเอ็ดโมงเที่ยงแล้วเรานั่งรถเมล์ไปมอนะยี่สิบนาทีเองถึงแล้วอะ คือมันไม่ได้ไกลเลยอะแต่มันแบบ
ชิลใช่ใช่ชิลมาก
เออมันนานเพราะรถมันติดเนี่ยแหละ
ส่วนของเราก็อยู่ปิ่นเกล้าเลยเพราะว่าเราพักอยู่หอใช่ไหมตรงแบบสะพานปิ่นเกล้าเลยอะไรเงี้ยเราก็ช่วงปีหนึ่งอะรู้สึกฮึบแบบมีเพื่อนอยู่เยอะอะไรเงี้ยก็แบบเดินข้ามสะพานไปมอจุกๆใช่แบบออกกำลังกายตากแดดก็คือปีหนึ่งก็คือดำไปเลยค่ะแดดเมืองไทยอะเนาะแล้วก็แบบ
อืม เออ
พี เอ็ม สองจุดห้าก็คือโอ้โห
เป็นช่วงกำลังฟิตเนาะ
ตุย ใช่แล้วพอ ใช่แล้วพอแบบตีตีสองก็ล่ะปีสองก็ตระหนักได้ว่ามี มีรถเมล์เนาะแล้วก็
<laughs> เพิ่งรู้นะคะว่ามีรถเมล์แถวนั้น
ขึ้น มาก มีรถเมล์ใช่ตระหนักได้ก็แบบ ขึ้นรถเมล์มากขึ้นอะไรเงี้ยเพราะว่าแบบเรียนเก้าโมงก็สามารถไปสายได้อะไรเงี้ยแบบแปดโมงค่อยไปอะไรเงี้ยก็ได้แต่ว่าตอนปีหนึ่งคือแปดโมงใช่ไหมก็อย่างที่บอกไปว่าแบบ
อ๋อ เออ
รถมันติดมากอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าเดินไปอะเร็วกว่าแบบสิบห้านาทีก็ถึงอะไรเงี้ยใช่แล้วก็แบบ
เดินไปเร็วกว่า <laughs> เราอยู่ในจุดที่เดินไปเร็วกว่าแล้วนะคะ
ใช่เพราะว่าเคยทำการทดสอบแล้วไงก็รู้สึกอ๋อเร็วกว่าเออก็เลยตั้งแต่นั้นก็คือเดินกับเพื่อนๆมาโดยตลอดแบบชมแม่น้ำเจ้าพระยาอะไรอย่างนี้ไปต่อต่อไปนะคะก็พักที่ไหนอันนี้วิวก็พักอยู่ที่บ้านเนาะบ้านอยู่แถวไหนคะ
อ๋อพักที่บ้านใช่ ก็เมื่อกี้ที่บอกไปว่าเกือบเกือบจะบางแคเนาะสายสอง
อันนี้ก็เป็นเด็กต่างจังหวัดตาดำๆเนาะก็เข้ามากรุงเทพก็ต้องเข้ามาหาหอใกล้ๆกับมอค่ะ ก็ตอนแรกมันมีแถวแบบใกล้ๆเลยก็คือแถวสะพานเชิงสะพานปิ่นเกล้าใช่ไหมก็ตอนแรกอะอยู่ที่สามเจคอร์ดก่อน
อืม
อยู่จนถึงปีหนึ่ง จนถึงเออปิดเทอมปีหนึ่งแล้วทีเนี้ยก็แบบได้รับสายว่าแบบเออสามเจคอร์ดจะปิดแล้วนะให้รีบหาหอใหม่ก็เลยเอ้างงเลยก็เลย move มาที่
<laughs> เออ
พี เค Resident ค่ะแบบอยู่ข้างหลัง สามเจ คอร์ดนิดเดียวเดินไปก็ถึงอะไรอย่างนี้ก็อยู่จนมาถึงปัจจุบันค่ะ
อืม อ่าถึงแม้ว่าจะมีโควิดหรือมีอะไรก็ไม่กลับบ้านนะคะก็ยังรักหออยู่หอเรื่อยมา
กลับบ้าน เพราะกลับไม่ได้
<laughs>
ใช่แต่ว่าไม่ต้องกังวลเพราะว่ามีเพื่อนเยอะแต่ว่าตอนเนี้ยเพื่อนกลับหมดแล้วไงอืม
อืมเหลือ
ตอนปีหนึ่งมีเพื่อน
ปลายเป็นผู้อยู่รอดคนเดียวในหอนะคะ
ใช่ เป็น Survivor ค่ะแคมเปญนี้
จริงๆอ่ะมันมีซอยเยอะเนาะตรงท่าพระจันทร์อ่ะท่าพระจันทร์ท่ามหาราชอ่ะ เอาในมอก่อนละกันจริงๆในมออะไม่ค่อยมีอะไรถ้าเป็นข้าวในมออะแต่มันมันถูกไงจานละแบบสามสิบแล้วได้เยอะด้วยอะไรเงี้ยเออแต่ถ้าไปกินข้างนอกก็มีแบบตรงแบบท่าพระจันทร์เลยก็มีซอยเยอะแยะซอยท่ามหาราชเนาะหรือว่าแบบนั่งเรือออกไปเงี้ยเราก็สามารถไปวังหลังก็ได้หรือว่านั่งออกไปอีกเป็นอะไรอีก
อืมใช่ อืม ต้อง
จริงมันมีหลายท่าเนาะเพราะว่าแม่น้ำเจ้าพระยามันยาวเนาะเราสามารถนั่งเรือด่วนเออหรือว่านั่งเรือข้ามฟากไปเที่ยวได้
ท่าช้าง เยาวราชยังได้เลยค่ะ
เออไปเยาวราชก็ได้มีรถเมล์ผ่านอะไรเงี้ย มันมีเยอะมีเยอะที่เที่ยวเยอะแบบเออเดินไปเสาชิงช้ายังได้เลยถนนดินสออะไรเงี้ย
อืม
มีของกินเยอะ
ไปไหว้พระไปวัดพระแก้วเออใดๆ
เออพระแก้วหนึ่ง
แล้วก็เนี่ยเซ็นทรัลปิ่นเกล้า
เป็นห้างปิ่นเกล้าเออนั่งรถเมล์มาแป๊บเดียว
เนาะ สยาม มาก
เออสยามสยามก็ไปไปไม่ยากแต่ว่าสยามไม่มี
ไปบ่อย
ไม่มีรถเมล์ผ่านเนาะต้องนั่งแท็กซี่ไปหายกับเพื่อนเอา
มี มีมีผ่านแต่ว่าจำไม่ได้ว่าสายอะไร
อ๋อมีมีแต่ว่ารอนาน สิบห้ามั้ง
เป็นรถร้อนด้วย
ใช่ปะเออแต่ว่ามันรอมันรอนานมากก็คือถ้าจะไปสยามคือหารกับเพื่อนไปดีกว่า
ร้อน แปดบาท
หารกับเพื่อนไป อืม
กินก็ ที่ recommend ก็จะเป็น บะหมี่เกี๊ยว
บะหมี่เกี๊ยว
ใช่ไหมแถวนั้นอะ
บะหมี่บะหมี่เกี๊ยวฟรี
แถวท่าพระจันทร์
บะหมี่เกี๊ยวฟรี
เออบะหมี่เกี๊ยวก็มี ก็มีอะไร แถวนั้นอะ
นี่ชอบกินร้านสปาเกตตี้ตรงท่าพระจันทร์อะตรงที่ติดกับท่าพระจันทร์เลยเออสปาเกตตี้
อ่า อืม ตรงในตัว
แต่จริงๆอะ ของเราเราส่วนใหญ่เรากินในมอไงเพราะในมอมันถูก
เออใช่
ไม่อยากเสียเงินค่ะ
เออก็แถวพระอาทิตย์อะก๋วยจั๊บยวนเคยไปกิน่
เออใช
บ้างถามนี้ไม่อยากตอบเลยเคยโดดเรียนไหมคะ
อุ้ยบ่อยมากเลยค่ะจริงๆอะถ้าถ้าเป็นตอนที่ไปเรียนที่มอได้ใช่ไหมเราก็โดดกันนะแบบโดดไปเที่ยวใดๆ หรือว่าแบบขี้เกียจเข้าเรียนก็มานั่งในโรงอาหารหรือไปนอนใน
ใช่
ไปนอนในเลาส์หรือไม่ก็ไปนอนในห้องสมุดเออห้องสมุดเป็น facility ที่แบบดีมากๆห้องสมุดเนี่ยคือแอร์เย็นมากเลยก็คือมีห้องให้เราสามารถเข้าไปจองแบบ
เอา
private zone เลยแล้วก็แบบไปนอนในนั้นได้โซฟานุ่มมากแล้วก็แบบด้วยความที่มันเป็นท่าพระจันทร์เนาะคนมันก็น้อยอ่ะ
เข้า
เออมันดีมากห้องสมุดเนี่ยคือ the best แล้วใน
เข้าไปว่าหลงไปอยู่อีกโลกหนึ่ง
เออคือมันดีใช่แต่ว่าถ้าเป็นช่วงนี้เนาะด้วยความที่มันเรียนออนไลน์เนาะแล้วก็ login เข้าไป เข้าจอยซูมแล้วเราก็ปิดคอมเลยค่ะ
ไปเลย
<laughs> แต่มันก็หลับต่อตุยไปเลยแล้วก็ไม่ทำอย่างอื่นนะคะ
ใช่ ถ้าเรียนในคาบอย่างเงี้ยเราก็จะแบบเวลาเขาให้พักสิบสิบห้านาทีอย่างเงี้ยลงไปหาของกินอะไรเงี้ยเราก็จะไม่ใช่แค่สิบห้านาทีอะเออแบบบางทีก็ครึ่งชั่วโมง
เราก็จะพักเกินหรือบางทีเราก็จะกำหนดเวลาพักของเราเองโดยที่อาจารย์ยังไม่ได้ให้เราพักเลยคือ
อะไร ใช่ ต่อไปค่ะคำถามสุดท้ายทำกิจกรรมอะไรบ้างที่มหาลัยคะ
โอ้ยทำกิจกรรมอะไรบ้าง ทำอะไรบ้างคือตอนเออตอนปีหนึ่งตอนปีหนึ่งเราไปเข้าไอเซก เป็นมันเป็นชมรมที่เขาจะส่งแบบส่งนักเรียนอะไปต่างประเทศหรือว่ามีนักเรียนจากต่างประเทศอะมาแลกเปลี่ยนที่ไทยเงี้ยแล้วก็ไปสมัครเขาก็มีสัมภาษณ์กระบวนการใดๆของเขาอะเราก็ติดไอเซกแต่ว่าเราก็อยู่ได้ไม่นานเท่าไหร่แต่รู้สึกว่า
อืม
เราไม่ได้ไม่ได้ชอบมันขนาดนั้นอะเราไม่ได้อินกับมันขนาดนั้นแต่ว่าจริงๆไอเซกมีคนสนใจเยอะมากเลยนะแล้วก็มีคนไปสมัครเยอะมากเออ ไอ้นี้พอเราออกมาใช่ปะตอนนั้น เราได้ไปเข้าค่ายนึงเออกับไอเจนแล้วมันเรามันก็เลยทำให้เรารู้ว่าเออในมหาลัยมันมีมันมีชมรมไอเจนด้วย เราก็เลยโอเค ก็เลยทำกับกิจกรรมไอเจนเรื่อยมาตั้งแต่ปีหนึ่งเทอมสองมั้งจนกระทั่งปีสามก็ยังแบบ มาเข้าร่วมกับไอเจนอยู่แบบประปรายอะไรเงี้ยมันเป็นมันเป็นชมรมอะไรนะ ใช้ภาษาอังกฤษกับภาษาจีนทำกิจกรรมอาสาเนาะ
ต้องค่ะ tie-in ละหนึ่งนะ
เออ
โอเคของเราใช่ไหมก็
เอ้ยแล้วมึงทำกิจกรรมอะไรเออเออใช่
ถ้า ของเราก็ถ้าถ้าทำหลักๆอ่ะมีอยู่สองชมรมเหมือนกัน ก็ชมรมแรกใช่ไหมจะเป็น ที ยู Mun หรือชื่อเต็มก็คือธรรมศาสตร์ University Model United Nation เนาะก็จะ
ยาวมากแม่ง
เป็น โอ้ก็จะเป็นชมรมที่แบบว่า เหมือน feel จำลองจำลอง ยู เอ็น จริงๆแบบเข้าประชุมอะไรอย่างนี้
อืม
ในชมรมนั้นก็จะมีหลายฝ่ายด้วยกันอะไรเงี้ยแล้วก็อยู่ตั้งแต่ปีหนึ่งจนตอนนี้ก็ปีสามแล้วก็ยังอยู่อยู่ต่อไปจนปีสี่
อยู่
ไปไม่รู้เนาะก็
เออ
<laughs> แล้วแต่อนาคตนะคะแล้วก็อีกชมรมหนึ่งก็เป็นเหมือนของวิวค่ะไอเจนแต่ว่าตอนแรกอะที่เราเข้าอะเป็นตอนแรกเขาเรียกว่าจมจมรม <laughs> เป็นชมรมจงทำดีใช่ไหมแบบ เป็นเน้นเกี่ยวกับชมรม อาสาแต่ว่าใช้ภาษาจีนใช่ไหมแต่ว่าของวิวอ่ะเป็นไอเจน
เออตอนแรกอะตอนแรกมันเป็นไอเจนมาก่อนเออ
แต่ว่าเน้นภาษาอังกฤษใช่ไหมช่วงนั้นตอนนั้นอ่ะ
ตอนแรกมันเป็นชมรมเกี่ยวกับภาษาอังกฤษแล้วก็ของปายอะ
มันแยกกันเออมันแยกกัน
ลงกับภาษาจีน เนี่ยกลายเป็นฝ่ายภาษาอังกฤษกับภาษาจีนเราอยู่เราอยู่อังกฤษแล้วปายอยู่จีนแล้วทีเนี้ยตอนหลังอะเขาเอาชมรมมารวมกัน
จบทำดี ใช่ก็ถ้าสนใจก็
<laughs>
ก็เข้าได้นะคะ
เอออาจจะเจอเรานะคะปรับปราย
ใช่อันนี้ก็เป็นชมรม ต้องอันนี้ก็เป็นชมรมหลักๆที่เราทำแต่ว่ามันก็อาจจะมีแบบว่ากิจกรรมประปรายของคณะบ้างของที่อื่นบ้างอะไรก็มีบ้างแต่ว่านึกไม่ออกตอนเนี้ยอืมใช่
อืม
ก็ประมาณนี้ ก็จบไปแล้วนะคะกับคำถามที่ทุกคนอยากรู้ทุกคนไหนไม่รู้แต่ว่านั่นแหละ
กิจกรรม คนไหนไม่รู้
ก็รู้แต่อยากบอกเฉยๆไงเออเผื่อแบบ
เออ
มีคนหลงเข้ามาดูอะไรอย่างนี้ใช่ว่า PBIC เป็นยังไงอะไรอย่างนี้ค่ะก็วันนี้ขอบคุณเพื่อนวิวมากๆนะคะ แล้วก็ถ้า
ขอบคุณค่ะ
ใครอยากรู้ว่าทำไมเราถึงเข้า PBIC เรารู้จักคณะ PBIC นี้ได้ยังไงนะคะก็ไปดูที่ช่อง คุณวิวค่ะขายของค่ะ
ค่ะ อ่าก็ชื่อช่องว่าเสี่ยวซิ่ว学习นะคะเสี่ยว X I A O เสี่ยว X I U 学 X U E สี X I นะคะเสี่ยวซิ่ว学习ชื่อชื่ออาจจะอ่านยากนิดนึงนะคะก็ นะคะฝากไปกด follow ได้นะคะ <laughs> ไม่ใช่ follow นะคะ subscribe
โอเคค่ะก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียนาฬิกานะคะ
เอ้ยเสียเวลา ขอช้างไม่ขอมา
ออกไม่ได้ แต่ แต่ขอลาไปก่อนค่ะ
ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
บ๊ายบายเจอกันคลิปหน้านะคะ
ขอบคุณค่ะ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ค่ะเย
กดกระดิ่งกิ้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 ง
้